สวัสดีครับ ผมเก่ง Chornthaiboomerang นะครับ ผมจะมารีวิวบูมเมอแรงมินิฮัลโหลนะครับ ให้กับคุณสุมิตรนะครับ จังหวัดกรุงเทพฯนะครับ มา test กันดูนะครับ ว่าบูมเมอแรงสามารถบินได้หรือเปล่านะครับ ก่อนจัดส่ง เดี๋ยวเราไปชมกันดูนะครับ บูมเมอแรงสามารถบินได้นะครับ แต่ว่าก็ ต้องบอกก่อนว่าเป็นบูมเมอแรงมินินะครับ ก็จะไม่ค่อย สู้ลมเท่าที่ควรสังเกตได้นะครับ ถ้ามีลมแรงๆนะครับ ก็จะพาเขาหอบเลยไปนะครับ หรือถ้าพัดอีกทางหนึ่งก็จะทำกดให้เขาบินต่ำลง นะครับ ก็ต้องดูสภาพลมด้วยครับ เขาจะไม่ค่อยสู้ลมแรงๆนะครับ ถ้าลมเบาๆก็เล่นได้นะครับ แต่ลมแรงๆเลยไม่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขว้างที่ถูกต้องให้ชมนะครับ ก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อย่างนี้นะครับ คีบมุมแมลงลักษณะนี้หันด้านสีเข้าตัวอย่างนี้นะนะครับ นะครับ โอเค แล้วก็ สะบัดข้อมือนะครับ ใช้สะบัดข้อมือเหมือนสะบัดแส้นะครับ เพื่อให้เกิดให้น้ำหนักมันอยู่ที่ปลายมุมแมลงและเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ อย่างนี้นะครับ การสะบัดนะครับ ใช้ข้อมือเป็นหลักนะครับสะบัด สะบัดออกไปนะครับ เอ่อไม่ใช่ใช้แขนทั้งหมดนะครับ ใช้สะบัดข้อมือนะครับ องศาที่ถูกต้องนะครับ คือ เก้าสิบ องศาหรือประมาณ สี่สิบห้า องศา ปรับดูองศาตามที่เราเหมาะสมลองเทสทดลองดูนะครับ ว่าแบบไหนเราถนัดมากกว่ากันนะครับ ห้ามปามุมแมลงแนวนอนเด็ดขาดนะครับ ถ้าปามุมแมลงแนวนอน มุมแมลงจะบินขึ้นสูงแล้วก็ตกลงมา ไม่สามารถบินกลับมาได้นะครับ ลองเทสดูนะครับ ว่ามุมแมลงปาระดับไหนแรงประมาณไหน และมุมแมลงบินวนกลับมาถึงไหนนะครับ เทสทดลองเพื่อจะ เอ่อรู้นิสัยของเขานะครับ แล้วก็รับได้ไม่ได้เป็นต้องฝึกกันดูนะครับ สำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดไหน ถ้า ซื้อมาอย่างเช่นกีตาร์ก็ต้องฝึกเพื่อจะเล่นเป็นเพลงได้ งั้นมุมแมลงก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องฝึกเช่นกันนะครับ ในการขว้างมุมแมลงเพื่อให้เขาวนกลับมาแล้วเราจะสนุกนะครับ เราจะรู้สึกสนุกนะครับ ก็ยังไงติดขัดอะไรนะครับ เอ่อต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ส่วนเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก่อนขว้างทุกครั้งนะครับ พยายามยกปีกสามปีกอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แค่สามวิเท่านั้นนะครับ แล้วค่อยขว้างนะครับผม เดี๋ยวส่วนเทคนิคในการปรับจูนส่วนอื่นเดี๋ยวผมทำคลิปต่างหากให้นะครับไงวันนี้ก็ขอ ถ้าถึงมือแล้วขอให้เล่นบูมเมอแรงได้สนุกเล่นให้ สุดๆไปเลยนะครับไงก็ขอบคุณนะครับผมเก้งจอนชันบูมเมอแรง Goodtime ก็สวัสดีครับ